กู
แป๊บหนึ่ง
เคยมีปัญหาเขาหรอ หืม
มึงก็พูดไปสิ
หืม ทำไมอ่ะมึงเป็นไรอ่ะทำไมมึงต้องถามว่ามึงรู้จักคนนั้นป้ามึงรู้จักคนนี้ป้าอะไรอย่างเงี้ยกูไม่เข้าใจไง เอาละ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยกูไม่อยู่นะกูไม่อยู่นะกูไม่ร่วมวงนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจนนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ น้องเบียร์ได้เข้ามาแล้ว
เบียร์ขา สบายดีนะ
สบายดีค่ะพี่เจน
ขายอะไรหรอ
เออวันนี้จะมาขาย ขาย cushion ค่ะพี่เจน
มากับใคร
ขาย cushion
มากับใครอ่ะ
เออวันนี้มากับสามีหล่อไหมคะพี่เจนดูหน้าเขาหน่อยสิ
ดูหน้าซีสามีน้องเบียร์ เอ้ยดีคนนี้ดีคนนี้ดี
ใช่ไหมหนูก็ว่าดี
เนาะ เบียร์ว่าดีพี่ก็ว่าดีจ้ะ กูว่าทำตัวไม่ถูก เอาดี
เออไม่มีใครทำตัวถูกแล้ว
โอต้า
ครับ
เรียกเฉย
<laughs>
กูจะพูดยังไงดีนะ
มาเขินครับ
เรียกยู
มันเป็นภาพที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะเนาะ
จริงๆเป็นวันที่ตื่นเต้นมาก
เออเราคุณอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวเรียกให้นะคะ
เอออยากเจออะ
เบียร์จะได้เห็นความหล่อของสามีพี่
ๆโอเคเดี๋ยว ขอดูหน่อยค่ะพี่เจน
ได้ถ้าภาพนี้นั่งกันอยู่ในเฟรม4คนแล้วก็กูไม่อยากจะคิดล่ะ ดีนะ
ค่ะพี่เจนหนูก็ว่าอย่างนั้น
ขยับมานั่งใกล้ๆสิ
หนูนั่งข้างหน้ากันละกัน
อ่า น้องนั่งไงพี่เจนนะ
โอเค
ขอดูหน้าใกล้ๆสิ
จ้ะ น้องเบียร์ชมตลอดเลยนะเจน
อีกทีสิ
คิมิโนโตะหรือเปล่า
คิมิโนโตะอาโปเดปาอีเดปาเดปาปอหนูเอา
คิมิโนโตะหรือเปล่า
อีซี่อ่ะ
มา
ช่วยกันทำมาหากินค่ะ ช่วยกันทำมาหากินอ่ะขายให้กันค่ะขายค่ะเร็วๆขายกันค่ะ
คือไม่
ขายกันค่ะ
เออชื่อคือช็อตพอเข้ามาปุ๊บตั้งใจว่าวันนี้
เอาขายกันค่ะขายกันค่ะเอากอดกันให้ดูหน่อยสักทีหนึ่ง
เออน่ารักอ่ะ
อ๋อ สู
ภาพแห่งประวัติศาสตร์
อ่ะคนดูจะ 300,000แล้วค่ะ
มา ปกติเท่าไหร่จ๊ะ
ปกติเบียร์ขาย cushion อย่างเดียวนี่คือ390